โอเคครับ ก็เข้ากันมาสู่ในเกมนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นฉีฟาร์มป่ากันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องออกไอเทมฟาร์มมาก่อนนะครับสำหรับตัวฉีเนี่ย skill ที่จะให้อัพนำเนี่ยก็คือ skill สองนะครับ skill สองของฉีเนี่ยจะเป็นการครับจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปนะครับ โดยคลื่นพลังของฉีเนี่ยจะเจาะเกราะคู่ต่อสู้ขึ้นกับความนานในการโดนนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นะครับ ก็พยายามใช้ให้จนหมดนะครับ เพื่อเจาะเกราะให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เวลาใช้ skill ทุกครั้งของฉีนะครับ ควรตีอย่างน้อยสองครั้งนะครับ เพราะว่า passive ของฉีเนี่ยเมื่อฉีใช้ skill นะครับ จะทำให้ตัวฉีเนี่ยมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยนะครับทำให้ใช้ skill แล้วจะตีเร็วขึ้นสองครั้ง แล้วก็การโจมตีสองครั้งเนี่ยจะฟื้นฟูเลือดด้วยครับ โดยวิธีการเล่นฉีนะครับ ฟาร์มเสร็จนะครับ เราควรจะเดินมาเวทป่าของอีกฝั่งนะครับ เพราะว่าฉีเนี่ยเป็นตัวที่มี sustain สูงนะครับทำให้ตอนต้นเกมเนี่ยเป็นตัวที่เวทป่าได้ค่อนข้างเก่งครับ โดยเฉพาะยิ่งเล่นกับอัตตานะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ฟาร์มต่อครับ รีบกลับมาฟาร์มแดงของเรานะครับ เพื่อป้องกันการโดนเวท แต่ว่านี้ผมไม่ควรไปแวะนะครับ แล้วก็เพื่อนผมโลไปหมดแล้วนะครับ จริงๆผมไม่ควรจะมาแวะตรง buff แดงนะครับ โอเคครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพื่อนก็ยังเก็บไปได้อยู่ ก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับ ช็อตนี้เป็นช็อตพลาด เกมนี้ก็จะเดินแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตายช่วงต้นเกมแล้วก็โดนวิปขโมย buff ตัวเล็กไปด้วย ก็เลยต้องเดินขึ้นบนมาแทน ไปเอามังกรเล็กแทนก็ได้ครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ ใช้ skill สองแล้วก็ตีสองครั้งนะครับ ใช้ skill หนึ่งแล้วก็ตีสองครั้ง พยายามตีสองครั้งทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ การเล่นฉีเนี่ย มันจะโกงตรงที่ เรามีการ sustain เลือดที่มากๆนะครับ ซึ่งการ sustain เลือดเนี่ยก็เกิดจากการตีปกตินะครับ การตีปกติหลังจากการใช้ skill เนี่ย ครับผมก็จะประมาณนี้ จริงๆตานี้เนี่ยทีมผมเนี่ยเลือกตัว combo กำแพงกันมานะครับ เห็นไหมฮะ มีทั้งอัตตาโอเมก้าและก็ดีลักนะฮะ ทุกตัวเนี่ยใช้ประโยชน์จากกำแพงได้หมดเลย จริงๆบิฟนี่ก็พอใช้ได้นะครับ แต่ว่า อาจจะยากนิดนึง ก็พยายามนะฮะเล่นฉีเนี่ยเราควรจะมาถล่มต้นเกมเขานะครับ เนี่ยเกมนี้นะครับก็อีกฝั่งเนี่ยจะมีตัวแก้ทางก็คือเป็นตัวของชักหน้านะฮะหรือว่าช้าง เนี่ย ค่อนข้างเนี่ยได้เปรียบทีมเรามากๆเลย แก้ทางเราได้ทุกตัว เพราะว่าเขามี skill ล้าง ซี ซี นะครับ ทีมเราเนี่ย ซี ซี ค่อนข้างจัดอยู่ เวลาเล่นฉีนะฮะ จริงๆเนี่ยเล่นฉีที่ถูกต้องก็คือเราต้องพยายามเวทป่าอีกฝั่งให้ได้มากๆนะครับ พยายามเล่นป่าอีกฝั่ง อย่าพยายามมาเล่น ป่าเราเยอะนะครับ ป่าเราเนี่ยฟาร์มไม่หมดไม่เป็นไรครับ แต่เราต้องเวทป่าอีกฝั่งให้ได้นะฮะนี่คือหลักการการเล่นฉีนะครับ พยายาม หาเรื่องกับเขาบ่อยๆนะฮะ อันนี้ก็ใจเย็นๆครับ โดนจับเราก็แค่ ใช้ skill หนึ่งพุ่งออกมาครับ อีชาไม่มีอะไรน่ากลัว โอเคครับ ฟาร์มเสร็จ หาอะไรทำต่อครับ ก็มาดันกลางก่อนนะฮะ wave หนึ่ง ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นครับ ก็เดินไปซ้อนก่อน โอเคครับ มาไม่ทันนะ ไม่เป็นไรครับ ช่วยเพื่อนตีป้อมก็ได้ โอเคครับ ก็ตีไปครับ เห็นไหมครับ ผมจะไม่ค่อยได้โฟกัสกับป่าตัวเองเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็ ถามว่าเล่นแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตังเราเนี่ยน้อย แต่ว่า ถ้าเล่น สไตล์การเล่นฉีเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเวทเขานะครับ มันจะเลย timing เราครับ เราควรจะใช้ช่วงเวลาต้นเกมเนี่ย ที่เราเก่งมากที่สุดเนี่ย ให้ได้เปรียบนะครับ การเล่นแบบนี้มันไม่ดียังไงที่ไม่บอกไม่ดีหมายถึงว่าเราจะไม่ได้รวย เหมือนกับการเล่น แบบรีบเก็บ creep ในป่านะครับ แต่การเล่นแบบนี้เนี่ย ถ้าเล่นสำเร็จเนี่ย อีกฝั่งเนี่ยจะจนกว่าเรา แต่เราเนี่ยจะรวยมาก รวย ไม่มาก แต่ว่าเราจะรวยกว่าอีกฝั่งครับ ทำให้ตัวเราเนี่ยก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยจะจนกว่าเราเนาะ งงไหม ผมพูดวกไปวนมา <laughs> โทษทีครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆฝึกไปเนาะ ตอนนี้ก็เอาพลังแฝงมาผิดด้วยนะครับ จริงๆควรจะเอาเป็นพลังแฝง เอ่อ ลูกแก้วมาเนาะ ไม่ค่อยได้เล่นฉีเท่าไหร่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะ แล้วก็ตัวฉีเนี่ยเล่นกับอัตตาเนี่ยโกงมากเลยนะครับ เพราะว่ามี skill ดันใส่กำแพงกันเยอะมาก ให้อัตตา set ulti ให้ฉีก็ได้ครับ โอเคครับ อันนี้เดินชิดกำแพงก็เรียบร้อยครับ ulti ของฉีเนี่ย ถ้าเราพุ่งโดนกำแพงนะครับ เราจะสามารถกดใช้ได้อีกครั้งนะครับ ไอ้การ กดรอบที่สองเนี่ย มันจะคล้ายๆ execute ครับ ยิ่งอีกฝ่ายเลือดน้อยเนี่ย ก็จะยิ่งแรงเหมือนกันครับ แล้วก็ฉีเนี่ยเป็นตัวแก้ทางเพนได้ดีนะครับ เพราะว่าเพนเนี่ยมันจะแพ้พวกตัวที่ มีความอึดนิดนึง แล้วก็แรงด้วยครับ ก็อย่างเช่นฉีเป็นต้นนะฮะ อันนี้เราสู้ช้างลำบากมากเลยครับ แล้วก็ฉีนะครับ เป็นตัวที่ ค่อนข้างตัวแขนสั้นนะครับ มันล้วง carry ได้ไม่ค่อยดีครับ เวลาเล่นฉีเนี่ยต้องเล่นดักพุ่มนะครับ ถึงจะเล่นล้วง carry อีกฝั่งได้ โอเคครับ อย่างนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะฮะ ฟ้า ตอนแรกนึกว่า buff ฟ้าโดนขโมยไปครับ นึกว่ามีคนอยู่ในพุ่ม ก็เลย skill อัดไปเปล่าเพื่อนลากให้ ทีนี้เขามาได้เรา เราก็อย่าไปกลัวครับ ต้องเอาคืน นี่เหมือนจะโดน mage ทีมเราบ่นนิดหน่อยฮะ ก็เตือนเพื่อนครับว่าเราอย่าไปเล่นกับช้างครับ เพราะว่าทีมเราเสียเปรียบเนาะ โอเคครับ เราไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มต่อ โอเคครับ เข้ามาเวทป่าแล้วครับ อันนี้เห็นไหมฮะ เพนทำอะไรเราไม่ได้ครับ เราสวนได้ครับ เนี่ยครับ พยายามกดตีทุกครั้งนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย sustain เลือดได้ครับ ก็ยื้อให้เพื่อนได้สักพักหนึ่ง ได้ป่าเข้ามาด้วย โอเคครับ สวยอยู่ แต่ว่าตอนนี้ช้างเขาค่อนข้างโหดมากเลยครับ ช้างเขาเป็นโรมมิ่งด้วยนะครับนะ เห็นค่ากระจายได้ยับอย่างนี้ โรมมิ่งนะครับนะ ไม่ใช่ป่า ดูครับ ป้อมสอง โอ้โห ดุเกิน รอดด้วย ใช่ไหม โอ้ เป็นไรครับ ใจเย็นๆครับเวลาเกมตามเนี่ย มันพลิกได้เสมอครับ ROV เนี่ย late game เนี่ยนำแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็พลาดมาโยนให้เราเราก็จะมีโอกาส comeback ได้ครับ อย่าเพิ่งรีบกดยอมแพ้เนาะ ถ้าทีมเราไม่ ไม่โยนนะฮะ <laughs> ถ้าทีมเราตั้งใจเล่นเนี่ยยังไงก็มีโอกาสชนะได้ตลอดนะ ดังนั้นก็แบบอย่าหัวร้อนเนาะเวลาเล่น เพราะถ้ายิ่งโยนเนี่ยก็จะยิ่งแพ้เนาะอันนี้ เอา ผมคิดว่าอีชาเขาจะเดินมา ก็ไม่เป็นไรฮะ โอเคครับโอเมก้าตันสวยฮะทำให้เราได้ carry เขาไป ขี่สายนี้เนี่ยก็แรงมากเลยนะครับ เราอย่าไปสนใจช้างครับเราเอาตัวอื่นก่อนปล่อยช้างมันตกมันไปคนเดียวครับ เอาเพื่อนมันก่อนเพื่อนมันตายหมดเหลือมันคนเดียวมันก็ ไม่ไหวแล้วครับเก่งแค่ไหนโดนลุม ก็ตายอันนี้เลือดเราโลฮะจริงๆ ผมควรจะไปดันกลางมากกว่านะครับแต่ว่าอันนี้ เอา dark ก็ไม่ผิดครับ เพราะว่า ถ้าเมื่อกี้ดันกลางผมก็จะได้กลางเหมือนกันครับเพราะคิดว่าเออร์เล่าเนี่ย มากันแค่คนเดียวก็น่าจะกันไม่ไหว แต่เอา dark เนี่ยก็ได้ครับเป็นทางที่ชัวร์กว่าด้วย โอเคครับก็ได้มังกรมา จริงๆอันนี้ผม รีบปล่อยไปหน่อยนะฮะ คิดว่าเพื่อนเนี่ยจะมารวมครับแต่ว่าเพื่อนไปตีมังกรครับ จริงๆเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเขาควรจะเดินมาเลนกลางเลยนะครับเขาไม่ควรไปแวะมังกร ก็เลย เล่นไม่ค่อยได้ครับ นี่ก็โอเมก้าเปิดได้ดีครับ ก็ล้วง carry เข้ามาน่าจะได้ป้อม แค่นี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มี carry มายิงป้อมนะครับ ถ้าช็อตเมื่อกี้ carry เนี่ยไหลลงมาตรงกลางเลยเนี่ย ก็จะได้จะเล่นได้นะครับ อันนี้เออร์เล่ายื้อสวยครับ ครับก็ได้อยู่ครับ อันนี้ช้างเขากด ulti มาก็ตัวใครตัวมันครับหนีเทเพื่อนเลยครับ เพน ก็กลับมาเก็บงานได้ครับ อัตรานี่ก็ ยื้อหนักเกินนะครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ช้างดุมาก ไม่ไหวฮะช็อตนี้ อัตราไม่ยอมกลับฮะ เก็บเอสไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีมอีกฝั่ง ไม่เป็นไรครับ ตานี้เป็นตาที่รู้สึกว่าจะกดมา ไม่ได้กดห้าคนนะครับ ก็เลยไม่ได้คอกันนะครับ โอเคครับ อัตตาเห็นไหมมี skill combo ดันเข้ากำแพงเซตให้เราเล่นง่ายๆเลยครับ เราพยายามเดินกับอัตตาไว้นะครับ เราเลือกมา combo กัน เราก็ต้องเดินใกล้ๆกันไว้ นี่ช้างไล่เราครับ ช้างเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่มี skill mobility เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราแค่พุ่งข้ามกำแพงเนี่ยเขาก็ตามเราไม่ได้แล้วครับ อันนี้ช้างเขาโหดใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับ ล้วงข้างหลังอย่างเดียวครับ นี่ครับพอเหลือตัวเดียวเก่งแค่ไหนก็ตายฮะ เก่งแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มี carry คอยยิงหลังให้ เราไม่ต้องสนใจเขา เราแค่ดันไปเรื่อยๆฮะโอเคครับนี่เพื่อนยังบวกต่อนะฮะ เราอาจจะต้องไปซ้อน ปึ๊บ อันนี้ลาวิวเขาเดินชิดกำแพงฮะ เราก็ล้วงได้ง่ายได้ฮะ วิ่งเข้าพุ่มก่อนครับ นี่ฮะ เพนเนี่ย ไม่ไหวครับ สู้เราไม่ได้จริงๆครับ เพน ต่อยสองทีเขาก็ล่วงแล้วครับ เพน แต่เขาฟันเราสองทีเรายังไม่ล่วงฮะโอเคครับ ได้ก่อเกิดแล้วเราโฟกัสป้อมก่อนครับ ปล่อยฮะ ช้างจะไล่ใครปล่อยช้างเลยครับ ตอนนี้ขอเมกาคีฟก่อนแล้วครับ โอเคครับ ก็น่าจะจบไปนะครับ เกมนี้ ฆ่าไปอยู่ที่ สิบสาม ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางการเล่นฉีคร่าวๆนะครับสำหรับวิธีการเล่นฉีเนี่ยก็คือ ต้องเล่นช่วงต้นเกมนะครับ พยายามเวทป่าแล้วก็ เล่นกับเพื่อนนะครับ การเวทป่าเนี่ยเวทเก่งจริงครับฉีแต่ว่าไปคนเดียวเนี่ยก็แห้งเหมือนกันนะครับ ก็ เอ็ม วี พี สิบสองจุดห้า ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปฉี jungle ถ้าหากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Jus Jice ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ